ก็โอเคครับกลับมาพบกับผมแบงค์นะครับจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับวันนี้ผมมาทำการนะครับเฉลยข้อสอบพื้นฐานวิศวะนะครับมีนาคม46นะครับข้อนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในข้อยากนะครับที่ผมทำไม่ได้ตอนม.ปลายนะพอเข้ามหาลัยเนี่ยก็ได้ทำได้นะครับก็มาดูโจทย์กันนะครับเขาบอกว่านักกระโดดร่มนะครับจากเครื่องบินเนี่ยมีน้ำหนักกระโดดร่ม รวมกับน้ำหนักรวมนะครับร่มนะครับรวมเท่ากับ mg มีแรงต้านอากาศนะครับเป็นสัดส่วนโดยตรงกับความเร็วนะครับ ก็คือพูดว่าแรงต้านอากาศเนี่ยผมให้เป็นตัวแปร F นะครับ มีสัดส่วนตรงนะครับแปรผันก็คือแปรผันตรงนะครับกับความเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงที่ของแรงเสียดแรงต้านอากาศเนี่ยก็คือ F เราสามารถเปลี่ยนเครื่องหมายแปรผันเป็นเท่ากับได้นะครับโดยใส่ค่าคงที่นะครับคูณ v โอเคเขาบอกนะครับว่าสมมุติเนี่ยนักกระโดดร่มลงมาในแนวดิ่งที่เวลาทีใดๆข้อใดไม่ถูกต้องครับ ข้อนี้เราเขียน free body ก่อนนะครับ free body เรามีอะไรบ้าง free body เราเนี่ยจะมีของ mg นะครับแล้วก็แรงต้านอากาศ kv นะครับ ลงมาด้วยความเร่ง a ถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยเราเริ่มจากการตั้งสมการนิวตันก่อน sigma F เท่ากับ ma นะครับแต่ a เนี่ยมันไม่คงที่เพราะว่ามันมีแรงต้านอากาศนะครับก็เป็น dv by dt นะครับ sigma F ของเรามีอะไรบ้างล่ะ sigma F ของเราเนี่ยประกอบไปด้วย2แรงครับก็คือ mg ลบ kv นั่นเองครับ ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าสมการแรกของเราเนี่ยก็ choice เนี้ยเป็น choice ที่ถูกนะครับแต่เขาไม่ได้ถาม choice ถูกเขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าเขาบอกนะว่าสมการการเคลื่อนที่เนี่ยก็คือ m dv by dt เท่ากับ mg ลบ kv เนี่ยเป็นสมการที่ถูกต้องนะครับ ต่อมาสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือการแก้สมการนะครับก็จริงๆไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นการแก้สมการอนุพันธ์ด้วยแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมาลองสอนวิธีแก้ให้นะครับ ต่อมานะครับคือการจัดรูปโจทย์เนี่ยต้องการให้อยู่ในรูป vt และ xt นะครับก็ ถ้าผมเรียนในแคล2เนี่ยอันนี้ก็อาจหรือว่าในฟิสิกส์2เนี่ยก็อาจจะเป็นต้องใช้ทักษะนิดนึงนะครับ สังเกตเห็นนะครับเราต้องการ v เราต้องการผมขอย้ายตรงนี้มาตรงนี้นะครับเราต้องการให้ vt อยู่ในฝั่งเดียวนะครับผมก็ทำการย้ายนะครับย้ายให้ v อยู่ฝั่ง v นะครับก็คือ1ส่วน m ผมย้ายตรงนี้ก่อนนะครับ dt คือตบอันนี้ไปหารตบอันนี้ไปคูณนะครับเท่ากับ1ส่วน mg ลบ kv นะครับ dv เพราะว่าอย่างเงี้ยเราสังเกตเห็นว่า v อยู่ฝั่งเดียวกับ v แล้วนะครับมันก็จะค่อนข้างง่ายแล้ว ทีนี้เนี่ยผมก็ทำการ integrate สองข้างของสมการครับ ก็เริ่มตั้งแต่ที่เวลาเริ่มต้นนะครับถึงเวลาใดๆนะครับอันนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่ ความเร็วแป๊บนึงนะครับความเร็วเริ่มต้นนะครับถึงความเร็วใดๆนะครับ ทีนี้เนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยมันไม่มีปัญหาเพราะว่ามัน1ส่วน m integrate dt นะเนี่ยมันได้ตั้งแต่ t ถึง0นะครับมันได้ t ลบ0ก็ได้ t นะครับก็ตรงนี้เนี่ยเราก็รู้นะครับว่ามัน มันได้ t ก็ mt นะครับ อย่างนี้ชึบเท่ากับฝั่งขวาเนี่ยจะเริ่มมีปัญหาว่าคือเด็กม.ปลายเนี่ยจะทำไม่เป็นนะครับว่าทำไง ผมก็จะมีเทคนิคนำเสนอนะครับเขาเรียกว่าเทคนิค U substitution นะครับ ก็ถ้าสมมุติใครมีข้อสงสัยนะโดยเทคนิคนี้ผมก็อยากให้ย้อนไปดูคลิปหนึ่งในช่องผมนะเดี๋ยวผมจะ เอาไงดี เดี๋ยวเสร็จข้อนี้ครับผมจะโชว์ให้ดูนะครับ ว่าข้อไหนที่ควรไปดูนะครับใน channel ผมนะครับ ก็ ทีนี้เนี่ยเราจะเรียกการทำการ u substitution นะครับ ก็คือ d ลบ mg ลบ kv นะครับ พอเรา diff เปลี่ยนตัวแปรเนี่ยเราก็ต้อง เหมือนเราเปลี่ยนตัวแปรจาก v เนี่ยเป็น mg ลบ kv นะครับ เราก็ต้องทำการ diff ไอ้ผลนี้นะครับ ให้มันกลับมาเท่าเดิมนะครับ จะได้ว่า diff mg เนี่ยเป็นค่าคงที่มันได้0 diff ลบ kv ได้ลบ k นะครับ แบบนี้นะครับ มันเป็น diff ของ dv นะครับ mg ลบ kv diff mg เนี่ยมันได้0 diff kv ได้ลบ k นะครับ ก็ใส่ลบ k ไปตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้ก็ง่ายวะ เราก็ integrate ตบไอ้ลบ k นี่ไปก็เป็นลบ kt ส่วน m นะครับ เท่ากับ integrate v ถึง0ของ 1 ส่วน mg ลบ kv ได้อะไรก็ได้ log ของ absolute นะครับ mg ลบ kv นะครับ ลบกับ log ของ mg นะครับ ทีนี้ผมก็ทำการใช้สมบัติ log นะ ก็คือ log ของ mg นะครับ ลบ kv เนี่ย ส่วน mg นะครับ มันเท่ากับ ลบ kt ส่วน m นะครับ ทีนี้ผมก็ทำการย้ายข้างนะครับ จะได้ว่า 1 ลบกับ kv ส่วน mg นะครับ โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยแป๊บนึงนะฮะครับ ก็ 1 mg e กำลังลบ kt ส่วน m ก็จะได้ว่า ทำการย้ายข้างก็เป็น 1 ลบกับ e กำลังลบ kt ส่วน m นะครับ ย้ายข้างนี้เป็น kv ส่วน mg โอเค ทีนี้เราก็ย้ายตบอันนี้ไป ตบไปคูณ ตบอันนี้ไปหาร จบ ชึบ ชึบ นี่เราก็จะได้สมการ ของ v ออกมาแล้วนะครับ ก็คือยากเย็นสาหัสมากนะครับ <laughs> ก็ได้สมการ v ออกมาครับผม ก็เป็น v เนี่ยเท่ากับ mg ส่วน k คูณกับ 1 ลบ e กำลังลบ kt ส่วน m นะครับ ก็ choice 2เนี่ยค่อนข้างตรงเราก็อย่าไปตอบ ทีนี้สังเกตเห็นมันจะตัดกันที่ choice 3ละ choice 3อ่ะมันมี2 option นะครับก็ไม่3ก็4อะตอนนี้เราตัดไป2 choice ละ โอเค ต่อมาที่เราต้องแก้เนี่ยก็คือแก้สมการต่อนะครับ มันก็ค่อนข้างยุบยับนะ ผมก็ขออนุญาตลบทั้งหมดนี้นะครับ เพราะว่า ผมจะมันไม่เดี๋ยวมันไม่มีที่นะครับ นะครับผม เราทราบแล้วนะครับ ว่าตอนนี้ 1 กับ2เนี่ยถูกนะครับ แป๊บนึงนะครับ ผมขอเช็คหน้าจอ iPad ผมแป๊บนึง โอเค โอเค เรามาเริ่มที่สมการนี้กันนะครับ เราทราบแล้วนะครับว่า v เนี่ยก็คือพจน์นี้ แต่ v เนี่ยมันคือ dx by dt ถูกไหมครับ ถูกไหมก็เป็น dx by dt เราจะได้ว่า dx เนี่ยก็เท่ากับ mg ส่วน k 1ลบ e กำลังลบ kt ส่วน m นะครับ Dt นะครับ ย้ายตบไปคูณนะครับทำการอะไรต่อก็ integrate สองข้างเลยครับ integrate ตั้งแต่ 0 ถึง x นะครับ integrate ตั้งแต่ 0 ถึง t นะครับ ก็ค่อนข้างยากเย็นนิดนึงนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ค่อยๆนะครับ x ลบ0เท่ากับ mg ส่วน k คูณ1มันได้ 1 มันได้ mg ส่วน k นะครับ integrate t ก็เป็น dt นะครับลบ0ก็จบนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ต่อมานะครับ integrate ลบกับก้อนพจน์นี้นะครับ integrate ของ e กำลังลบ kt ส่วน m นะครับ ใช่ไหมก็ e กำลังลบ kt ส่วน m e กำลังลบ kt ส่วน m by dt ตั้งแต่ 0 ถึง t ทีนี้ผมก็ใช้เทคนิคเดิมเขาเรียกว่าเทคนิค u substitution นะครับ ก็เป็นของ d ลบ kt ส่วน m นะครับ ข้างล่างเนี่ยเรา diff เทียบ t ถูกไหมก็ต้องเป็นลบ k ส่วน m นะครับ กับเศษส่วนเนี่ยมันจะได้ x เท่ากับ mg ส่วน k นะครับ ก็พายมือเริ่มไปแล้วนะครับ ก็ลบตรงนี้ลบตรงนี้นะครับ กลายเป็น mgt นะครับ ใช่ไหมก็ใช่อ่ะลบตรงนี้ลบตรงนี้กลายเป็นบวกนะครับ อันนี้ตัว t นะครับ ตัว t อันนี้บวกนะครับคนละอย่างกันนะครับ ลบตรงนี้นะครับ ตัดกับลบตรงนี้เป็นบวกนะครับ ก็จะได้เป็น e กำลังลบ kt ส่วน m นะครับพจน์แรกออกมานะครับ ก็คือแทนขอบเขตที่ ขอบเขตที่2นะก็คือ0นะครับลบ1นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยยังไงต่อดีก็แบบนะแป๊บนึงนะครับ ผมขอเช็คความถูกต้องครับนึงนะ e กำลังลบ kt ส่วน m ลบกับ e กำลัง0 e กำลัง0ได้1ก็ทีนี้ผมก็ทำอย่าเพิ่งตอบ choice นะครับ เราดึงลบออกมาก่อนนะครับ ก็เป็น mgt ส่วน k นะครับ ลบกับ 1 ลบกับ e กำลังลบ kt ส่วน m นะครับ จบนะครับ ตอบ choice ก็อันนี้นะครับ มันอยู่ใน choice ข้อที่4นะ choice ข้อที่4ถูกนะครับ ก็ตอบ choice ข้อที่3นะครับ คือข้อที่ผิดนะครับ นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวก ตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบนะครับ ก็จริงๆ ถ้าเราใช้ engineering sense เนี่ยตอนเราสอบนะ ถ้าเราแก้ไม่เป็นจริงๆนะครับ เราดูก็ได้อ่ะเขาบอก choice ไหนผิดนะครับ เราสังเกตเห็น xt เนี่ยมันเหมือนกันถูกไหม xt เหมือนกันเป๊ะ ต่างกันแค่ตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นลบ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็เราตัด2 choice นี้แน่ เพราะ2นี้ถูก เราก็มาสุ่มดวงนะว่าเออตอบอันนี้หรือนี้ แต่ผมก็ไม่ได้อยากแนะนำนะไหนๆเราก็วิ่งกับผมนะครับ ก็อยากให้ใช้วิธีตามนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปสอบจริงๆนะข้อสอบสมัยนี้ก็ไม่น่าออกแบบนี้ไว้นะครับ ผมก็แค่สอนเผื่อไว้เพราะว่ามันเป็นความชื่นชอบของผมนะครับที่มาทำพวกคลิปสอนหรือว่ามาใช้แคลคูลัสใช้คณิตศาสตร์นะครับในการแก้ไขปัญหาโจทย์ต่างๆนะครับผมก็ค่อนข้างชื่นชอบนะครับหลงใหลนะครับ ก็มาทำให้ดูนะครับเผื่อใครที่สนใจก็สามารถดูได้แต่ถ้ามันออกจริงๆนะก็ผมก็แนะนำว่าไม่ควรทำโจทย์ลักษณะนี้นะครับ เพราะว่ามัน1คือมันเสียเวลา2คือมันไม่คุ้มค่านะครับยกเว้นท่านจะชอบคณิตศาสตร์จริงๆนะครับ หรือว่าข้อสอบสมัยนี้มันไม่ออกอยู่แล้วนะครับ แบบนี้ผมก็มาชี้แนะแนวทางให้ฟังเฉยๆนะครับข้อสอบวันนี้นะครับผมจากคณะวิศวะจุฬานะครับผมแบงค์นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ